แต่ถึงแม้ฆราวาสจะคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีพระผู้มีพระภาคก็ยังทรงบอกวิธี ในการที่จะหลุดพ้นไว้ให้ มีคนถามพระศาสดาว่าข้าพเจ้ายังนอนเบียดบุตรยังใช้สอยกระแจจันจากเมืองกาสีผ้าจากเมืองกาสียังใช้เงินและทอง ทำอย่างไรจะได้การหลุดพ้นล่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่า ให้กระทำโสตาปัตยังคสี เลื่อมใสในพระพุทธเลื่อมใสในพระธรรม เลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า ชี้ไปที่ศีลห้า โยมทั้งหลายมีศีลห้าบริบูรณ์ มีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระผู้มีพระภาคเจ้าให้พยากรณ์ ตนและตนนั่นแหละว่า เป็นโสดาบันแล้ว และถ้าโยมเป็นโสดาบันโยมจะเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า ไม่ต้องไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกอีกต่อไป อย่าให้ เทวดามารพรหมสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกมาดึงศรัทธาโยมออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ วันนี้อาตมาเห็นชาวพุทธ ถูกเทพมารพรหมดึงศรัทธาออกไปจากพระศาสดา บ้านของเรามีศาลพระพรหมศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลเทพเทวดา เยอะแยะไปหมดเลย เรามีเทพเจ้าต่างๆเต็มไปหมดเลย ทั้งที่บางคนอาจจะเพิ่งตายจากเทวดาลงมา ซึ่งความปรารถนาของเทวดาก่อนตายมี3อย่าง พระผู้มีพระภาคเจ้าเล่าให้ภิกขุฟังว่า เทวดาเขาปรารถนา ไปสู่สุคติ ปรารถนาจะได้ลาภ ปรารถนา จะให้เกิดความตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว ภิกขุถามพระศาสดาว่า อะไรคือสุคติของเทวดา พระศาสดาตอบว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละ คือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา นะ นั้นหลายคนอาจเพิ่งตายจากเทวดามา ต้องการมาสู่สุคติ โยมสำเร็จไปหนึ่งละ ภิกขุถามว่าอะไรคือส่วนแห่งการได้ลาภ คือการมามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้ว นั่นคือส่วนแห่งการได้ลาภ วันนี้เราศรัทธาตถาคตภาษิตหรือยัง พุทธวจนะหรือยัง คำที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์เอาไว้ ได้ประกาศไว้ อย่างชัดเจนแล้ว ถ้าโยมศรัทธาชื่อว่าโยมได้ลาภ หรือเรียกว่าลาภานุตตริยะได้ลาภ นะ และข้อที่สามคืออะไร เขาปรารถนาว่าอย่าให้สมณะ พราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลก ชักจูงหรือชักนำศรัทธาเขาออกไปจากพระพุทธเจ้าได้ โยมอย่าให้ใครในโลกดึงศรัทธาโยมออกจากพระพุทธเจ้า แบ่งปันนิดเดียวก็ไม่ได้ไม่มีโสดาบันไม่มีเยื่อใยต่อสมณพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลก จะซื่อตรงต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าจะยืนเคียงข้างต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า เหมือนเจ้าศากยะมหานามะ ประกาศบรรลือสีหน้าต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ถ้าภิกขุทั้งหลายพูดอย่างหนึ่ง ภิกขุณีทั้งหลายพูดอย่างหนึ่งอุบาสกอุบาสิกาสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกพูดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอีกอย่างหนึ่งข้าพระองค์จะฟังพระผู้มีพระภาคเจ้า เขาจะไม่ฟังใครเลยในโลกนอกจากพระพุทธเจ้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดทรงจำหม่อมฉันว่า เป็นผู้มีความเลื่อมใสอย่างนี้ ขอให้พระพุทธเจ้า จำข้าพระองค์ ว่าข้าพระองค์มีความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนี้